ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะได้มาเรียนรู้ในเรื่องของ Success Driver กันนะครับก็จะมีในส่วนของเรียนรู้ในเรื่องของ Success Driver Model แล้วก็การนำ Success Driver กลับไปใช้ในงานที่เราทำอยู่นะครับก่อนอื่นเนี่ยพี่ขอแนะนำตัวก่อนนะครับพี่ชื่อพี่สมศักดิ์ นะครับทับก็ทำงานประสบการณ์ สิบหก ปีแล้วนะครับทำงานมาที่เริ่มต้นจากที่ Pampers นะครับแล้วก็มา Skin Care Engineering Hair Care แล้วก็ ซี แอนด์ พี นะปัจจุบันเนี่ยก็ทำในส่วนของ Contract Manufacturing นะครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เราเริ่มเริ่มต้นก่อนว่า คำว่า Success Driver คืออะไรนะครับ Success Success แปลว่าอะไร Success อ่าความสำเร็จใช่ไหมครับ Driver ตัวขับเคลื่อนโอเคเพราะฉะนั้นคำว่า Success Driver ก็แปลว่าตัวขับเคลื่อนนะครับที่ทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ นะครับคราวนี้มามองว่าเฮ้ยแล้วอย่าง พี แอนด์ จี เราบอกว่าคำว่า Success Driver เนี่ยไอตัวที่ขับเคลื่อนเนี่ยมันคืออะไรนะครับเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าอย่างเช่นตัว Volvo นะครับเรารู้จัก Volvo ใช่ไหมครับรถยนต์ถ้า Volvo เนี่ยสโลแกนเขาเรานึกถึงอะไร ความปลอดภัยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจุดขายของเขาเนี่ยจุดที่เป็นความสามารถนะครับที่เขามานำเสนอให้กับลูกค้าก็คือความปลอดภัย ถ้าเป็น Walkman รู้จัก Walkman ไหม Walkman อ่า Sony ใช่ไหมครับ Walkman อันนี้ เเราจะดูว่าที่มันประสบความสำเร็จเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการทำให้ของใหญ่ๆเนี่ยให้มันเล็กนะครับสามารถพกพาได้อันนี้ก็เป็นขีดขีดความสามารถของ Sony นะครับแต่ พี แอนด์ จี เนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยไอ้พวกอย่างเงี้ยมันไม่มันไม่สามารถที่จะนำเสนอในส่วนของคำว่า competency ก็คือความสามารถที่ทำให้สำเร็จนะครับของ พี แอนด์ จี ซึ่ง พี แอนด์ จี เรามองว่าตัวที่ทำให้ขับเคลื่อนนะครับเพื่อให้ธุรกิจประสบความสำเร็จก็คือคน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยบอกว่าคนเนี่ยเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับเราก็เลยมามองว่าเอ๊ะแล้วแล้วเราจะพัฒนาคนได้อย่างไรเราจะพัฒนาขีดความสามารถของคนได้อย่างไรเราก็เลยมีการทำ framework ขึ้นมา framework หนึ่งที่เราเรียกว่า Success Driver นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะใช้ทั้งทั่วโลกเลยนะครับไม่ว่าจะ เข้ามาที่อเมริกาสิงคโปร์เมืองไทยเราใช้ตัวเดียวกันนะครับคำว่า Success Driver แล้วก็ตัวนี้ ทำไมเราถึงต้องมี Success Driver นะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะพัฒนาบุคลากรของเราเพื่อให้บุคลากรของเราเนี่ยสามารถที่จะ นำพาให้ธุรกิจประสบความสำเร็จนะครับ ประสบความสำเร็จไปแล้วร้อยกว่าปีนะครับ เราต้องการที่จะประสบความสำเร็จต่อไปในอนาคต นะครับ เรามีเราเป็น global company เนาะเรามีเรามีบุคลากรจากหลากหลายเชื้อชาติ จากหลากหลายศาสนานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างในเรื่องของอายุเชื้อชาติ ศาสนาใช่ไหมครับ แล้วก็ generation คราวนี้ทำยังไงให้ทุกๆคนเนี่ยเข้าใจเหมือนเหมือนกันว่าขีดความสามารถที่ พี แอนด์ จี กำลังพูดถึงเนี่ย มันคืออะไรนะครับ เราเลยทำออกมาเป็น common platform ขึ้นมา เราเรียกว่า Success Driver นะครับ เพื่อให้ ตรง common platform ตรงนี้เนี่ยเราใช้กันทุกๆทุกๆฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็น จี โอ โรงงานนะครับ เราใช้ตัวเดียวกันหมด นะครับ แล้วก็ ต่อมาเฮ้ยไอ้ Success Driver เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ มันเกิดขึ้นได้จากการที่ว่าเรามีการ ทำการวิจัยนะครับ มีการ สัมภาษณ์ตัวแทนจากหลายๆฟังก์ชันจากทั่วโลกนะครับ มีการ ขอความคิดเห็นจาก ผู้ลงทุนนะครับ แล้วก็มีการเทียบกับคู่แข่งของเราที่ประสบความสำเร็จว่าบริษัทที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขามีบุคลากรมีความสามารถอย่างไงนะครับ มีในเรื่องการทำ benchmark ว่าเอ๊ะบริษัทที่เขา success เนี่ยเป็นยังไงนะครับ จนออกมาเป็น โมเดลที่เรียกว่า Success Driver นะครับ ต่อมา Success Driver เนี่ยเรามีอยู่ สาม power นะครับ อันนี้เป็นเราเริ่มเข้าเนื้อหาแล้วนะครับว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ย Success Driver มี สาม power power แรกเรียกว่า power of mind นะครับพลังแห่งจิตใจ แล้วก็ Success Driver ที่ สอง ก็คือว่า power of people พลังของการพลังของคน พลังของการทำงานเป็นทีมนะครับแล้วก็สุดท้ายคือ power of agility การทำงานโดยการที่สามารถปรับเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลง นะครับได้ ซึ่งในโลกธุรกิจเนี่ยเรามีการเปลี่ยนแปลงเยอะใช่ไหมครับ เรามีการแข่งขันที่รุนที่รุนแรง นะครับเรามาดูว่า สาม ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเป็น สาม power นะครับที่ที่ เราเป็นทำเป็น Success Driver Model และใน สาม power เนี่ยเราก็จะมีเราก็จะมีตัวส่วนย่อยของ Success Driver ในแต่ละแต่ละ power นะครับ เรามี พี วี พี นะครับเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ Success Driver เป็นเหมือนขีดความสามารถในบุคลากรของเรา แต่ พี วี พี เนี่ยเป็นสิ่งที่บุคลากรเราก็คือทุกๆคนเนี่ยให้เป็นสิ่งที่ยึดถือยึดเหนี่ยวนะครับ พี วี พี ย่อมาจากอะไร พี วี พี Purpose ใช่ไหมครับ value and principle นะครับ เป็นสิ่งที่เรายึดถือเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะครับ ซึ่ง ในอ่าอันแรก power แรกนะครับ เราจะมีเราจะมีอยู่ สาม success driver นะครับ ก็คือมี หนึ่ง ในเรื่องของ uh, think and act decisively นะครับ มี leverage mastery มี uh, innovate and apply นะครับ คิดวิเคราะห์อย่างถูกต้องอย่างมีกลยุทธ์ นะครับ มีการพัฒนาความรู้ความสามารถ นะครับ แล้วก็อันที่ สาม ก็คือว่ามีการ คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ มีการ reapply นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ดูในรายละเอียดกัน อันนี้เราเป็น overview ก่อนนะครับ แล้วก็ power of people มันมีอีก สาม power นะครับอ๋อขอโทษครับ มี สาม success driver ก็จะมี หนึ่ง มีเรื่องของความเป็นผู้นำนะครับ มีเรื่องของ collaboration การ ทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับ มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับ support ซึ่งกันและกัน แล้วก็อันที่ สาม ก็คือว่ามี growth capability การพัฒนาบุคลากร การพัฒนาทีมงาน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนช่วยที่ทำให้ power of people เนี่ยประสบความสำเร็จ ซึ่งถ้าเรามองเนี่ย power of mind จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเราเองนะครับ power of people จะเป็นการทำงานเป็นทีม การพัฒนาทีมนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ power of agility เรามีอีก สาม success driver นะครับ ว่าด้วยเรื่อง in touch การรู้ลึกรู้จริงนะครับ ในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เรา ทำงานอยู่ร่วมกันนะครับ ข้อที่ สอง ก็คือว่าเป็น embracing change การเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง เรารู้ว่าเฮ้ยเราจะเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่นะครับ อะไรเราเราเราเปลี่ยนแปลงก่อนที่ก่อนที่ crisis จะเกิด นะครับ แล้วก็ข้อที่ สาม ก็คือว่าเรา operate with discipline คือการปฏิบัติอย่างมีระเบียบวินัย นะครับ ซึ่งทั้ง เก้า ตัวเนี้ยเก้า success driver ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่เป็นความสามารถที่เราเชื่อว่า เราสามารถพัฒนาได้ในบุคลากรของเรานะครับ อ่า ก็ อันนี้สรุปนิดนึงว่า พี วี พี กับ Success Driver เราสัมพันธ์กันยังไง เมื่อกี้ที่บอกว่า พี วี พี เป็นสิ่งที่เรายึดถือยึดเหนี่ยว Success Driver เป็นความสามารถของบุคลากรที่เราต้องการที่จะสร้างขึ้นมาในบุในบุคลากรของเรา เพื่อที่จะทำอะไร เพื่อที่จะหนึ่งก็คือว่าเพื่อที่จะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จนะครับ เราชนะคู่แข่งแล้วก็ชนะใจลูกค้าให้ลูกค้าซื้อซื้อสินค้าเราเนาะ อันที่สองคือสร้างแบรนด์ว่าเราคนเราสร้าง Product Product เรามีแบรนด์ที่เป็นที่นิยมเป็นที่ลูกค้าเราเชื่อถือนะครับ อย่างเช่นแบรนด์ที่เรามีอยู่ในโรงงานเรามี Pantene ใช่ไหมครับ มี Head and Shoulder มี Rejoice มี Olay ใช่ไหมครับ มี ซี เอ็น พี มีอะไร มีเวลล่าอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือว่าเราสร้างแบรนด์แล้วก็สุดท้ายก็คือเราบอกว่าเราต้องการพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อให้คนเข้ามาใหม่เนี่ยช่วยที่จะต่อยอดความสำเร็จของเรา นะครับ ก็จากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ เข้ามาเข้ามาดูในส่วนของใน Success Driver ในแต่ละ power กัน